สวัสดีไอ้พวกอยากเทพ ถ้ามึงอยากเป็นตำนานใน ROV มึงต้องฟังทางนี้ โปร ROV ของเรานี่แหละ คือสุดยอดนวัตกรรม ที่จะเปลี่ยนเกมมึงไปตลอดกาล มึงจะได้ทั้ง Hack Map ที่ทำให้ศัตรูเหมือนเดินโชว์ตัวให้มึงเห็น มุมมองสูงที่จะช่วยให้มึงมองทะลุทุกยุทธวิธีของคู่ต่อสู้ ล็อกเป้าอัตโนมัติ ที่ทำให้ทุกสกิลของมึงเข้าเป้าอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่ว่าจะเล่นตัวไหนก็โหดได้ทุกตัว และถ้าอยากมีสกินที่ไม่เหมือนใคร mod skin ของเราก็จัดเต็มให้มึงเลือก สำหรับสายฟลอเรนติโน มึงจะได้auto รำฟลอเรนติโนที่จะทำให้มึงพลิ้วไหวเกินใคร นอกจากนี้ยังมีauto skill ทั้งน้ำแข็ง ระเบิด Punish ที่จะช่วยให้มึงคุม fight ได้สบายๆ และที่เด็ดกว่านั้นคือ bug skill ไกลขึ้น มึงจะโจมตีได้จากระยะที่ศัตรูไม่ทันระวังตัว และที่สำคัญที่สุดคือ ระบบกันแบน กันรายงาน วี ไอ พี ที่จะปกป้อง ไอ ดี ของมึงให้ปลอดภัย มึงจะได้เล่นอย่างมันสะใจ โดยไม่ต้องกลัวอะไรเลย อย่าพลาดโอกาสนี้เด็ดขาดไอ้พวกบ้า เช่าโปรของเราได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่เว็บไซต์ในลิงก์ใต้คลิป หรือทักไลน์ at บี เอ็น โปร เกม แปดแปด มาด่วนๆเลย บอกเลยว่าถ้ามึงไม่จัด ถือว่าพลาดของดีที่สุดในชีวิต
An enemy has been defeated. Holy Dragon. An enemy has been defeated. Bloodbath. ความตายรอพวกแก Your team has destroyed a tower. Double kill. Your team has destroyed a tower. Legendary.